สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับ Close up Thailand และดิฉันณภัทร ป้าเหน่งเพชรค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาร่วมพิธีลงนามสัญญาร่วมทุนจัดตั้งบริษัท เพื่อทำการตลาดและการค้า ขยายตลาดโพลิเมอร์ในประเทศอินโดนีเซียค่ะ ระหว่างบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน และบริษัท PT Pertamina บริษัทน้ำมันแห่งชาติของประเทศอินโดนีเซียค่ะ บรรยากาศน่าสนใจขนาดนี้ติดตามกันได้เลยค่ะ ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่า Balance Sheet หรือยอดขายของบริษัทพลังงานแห่งชาติของไทย อย่างกลุ่มปตท.สูงถึงปีละ 3 ล้านล้านบาท หรือมากกว่างบประมาณรายจ่ายประจำปีของไทย ปีละ 2.5 ล้านล้านบาท ทำให้กลุ่มปตท.ติดอันดับที่ 81 ใน Fortune 100 และเป็น1ใน 2 ของบริษัทในอาเซียน ที่ติดอันดับดังกล่าว เหตุผลส่วนหนึ่งที่ทำให้กลุ่มปตท.มีขนาดใหญ่ คือการออกไปลงทุนในต่างประเทศนั่นเองค่ะ ซึ่งปัจจุบันมากกว่า 30-40 ประเทศทั่วโลก ยกเว้นเพียงทวีปอเมริกาเท่านั้นค่ะ และเรือธงสำคัญของกลุ่มทางด้านปิโตรเคมี และเคมีภัณฑ์อย่าง PTT Global Chemical จำกัดมหาชน หรือ PTTGC ค่ะ ก่อนหน้านี้ PTTGC และ PT Pertamina ได้มีการลงนามข้อตกลงเบื้องต้นในการร่วมทุนทำการผลิต JVHOA เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 2556 ณ กรุงจาการ์ตา เพื่อเป็นการศึกษาการลงทุนขั้นสุดท้ายในการสร้างปิโตรเคมีและคอมเพล็กซ์ขนาดใหญ่ระดับโลกในอินโดนีเซียค่ะ โดยมีการวางเป้าหมายในการผลิตเชิงพาณิชย์ จึงได้มีการขยายมาถึงสัญญาเพื่อจัดตั้งบริษัทร่วมทุน การทำการตลาดและการค้า Marketing and Trading Joint Venture Agreement ในครั้งนี้ค่ะ
ขณะนี้เราก็มีการศึกษาไปว่ามันควรจะมี unit ไหนบ้าง ถามว่าเราจะศึกษาได้ยังไงก็คือต้องรู้เรื่องของตลาด ว่าทางอินโดนีเซียเนี่ยเขามีตลาดอะไรที่เป็นที่ต้องการบ้างนะครับ เราก็มีการทำ pre-marketing มาระยะหนึ่งแล้ว ก็พอทราบแล้วว่าตลาดอินโดนีเซียเนี่ยเป็นยังไง แล้วเราควรจะลงทุน unit อะไรนะครับ ก็เหลือขั้นตอนที่ว่าไปลงทุนที่ไหนจะสร้างที่ไหน อันนั้นไปอยู่ใน HOA อันแรกนะครับ เมื่อเลือกที่ได้เรียบร้อย ก็คงจะเซ็น JV กันอีกทีหนึ่งเคลียร์นะ นั่นอันแรก อันที่สองคือวันนี้เนี่ยเป็น JV ทาง Marketing and Sales นะครับเราทำ pre-marketing มาสักระยะหนึ่งพอจะเห็นแล้วว่าทิศทางของ Pertamina เขาเนี่ยตัวอย่างเช่นเขา import ปีหนึ่งประมาณ 5 billion US นะครับ 5,000 ล้านเหรียญ ซึ่งมันก็เยอะ ตลาดเขาต้องการอะไรบ้าง เรามี Product อะไรที่เข้าไปเซิร์ฟแล้วก็ทดลองให้ JV เนี่ยขายก่อน เพื่อจะพยายามทำตลาดขึ้นมารองรับในปี 18 นะครับที่โรงงานเราขึ้น มันก็จะสามารถค้าขายกันได้พอโรงงานขึ้นแล้วมีของออกมามันจะได้มีตลาดรองรับเรียบร้อยนะครับเราก็จะมีทั้ง ทางฝั่งเปอร์ตามิน่าที่เขามีตัว โพรพิลีนของเราก็มีเอทิลีนที่จะเข้าไป ในตลาดอินโดนีเซียที่ไปช่วยกันทำตลาดและค้าขายในนั้นรองรับไอ้ตัวบริษัทที่มันจะเกิดขึ้นมานะครับโรงงานที่มันจะเกิดขึ้นมา
และนี่ก็ถือเป็นความร่วมมือดีๆของ2บริษัทยักษ์ใหญ่ที่จะก้าวเข้าสู่การแข่งขันในระดับ AEC นะคะ คุณผู้ชมคะ Close up Thailand วันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันได้ในครั้งหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ
ท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง การต่อสู้กับสิ่งแวดล้อม ดินฟ้าอากาศและเศรษฐกิจไม่ใช่เรื่องง่าย แต่โชคดีที่คนไทย มีพระราชาที่ทรงเป็นนักคิด และได้ทรงริเริ่มใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ ในโครงการพระราชดำริมากมาย เพื่อสร้างความเป็นอยู่ที่ดีให้กับพวกเรา การไม่หยุดคิดค้นเพื่ออนาคตที่ดีและยั่งยืนของพระองค์จะเป็นแรงบันดาลใจให้คนไทยเดินตามตลอดไป ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้ากลุ่มปตท.